ฉันจะกินขนมชิ้นไหนดีนะ เอาล่ะขอทางหน่อย ฉันต้องการนี้ นี่ โอ้ฉันขอนูเทลล่านะ อะไรกัน มันเป็นของฉันนะ
Stop!
เอาถอยไปหน่อยย่าต้องการผลไม้สักหน่อย อะไรกันเนี่ย ฮะ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้เย็นแล้วเหรอ โมโหแล้ว หนูต้องการโรลแบบนี้ ง่ายมาก
Okay.
ใช่ ไม่มีปัญหาเลย อะไรนะมันคืออะไรนะแต่ย่าทำได้นะ ย่าจะใช้ไก่ วางไว้อย่างปราณีตจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ตอนนี้ก็ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อย นี่แหละที่ร่างกายต้องการ มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพด้วย ใช่แล้ว แน่นอนอย่าลืมเกลือและพริกไทยด้วย เพิ่มรสชาติลงไป และผักสลัดของโปรดของย่า มีประโยชน์มากๆเลย ย่ามีความสุขสุดๆที่ได้ทำสลัดให้แมรี่ และแน่นอน ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย ใช่ต้องหั่นด้วยนะ ทั้งอร่อยทั้งสนุก และก็แตงกวาด้วย แยกออกมาเป็นเส้นๆ และก็ทำเป็นลูกเต๋าด้วย มันทั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ เนื้อของย่าก็เริ่มสุกแล้วล่ะ เยี่ยมเลยที่เหลือก็เอาแค่ขนมปังปีต้าออกมา โอ้ย่าชอบมันมากเลยล่ะ และตอนนี้ก็ใส่ทุกอย่างลงไป ใส่ผักเขียวแล้วก็มะเขือเทศ แตงกวาแล้วก็เนื้อ แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปด้วย แล้วก็ห่อให้เป็นโรลแสนน่ากิน ทอดมันนิดหน่อย ส่วนฉันใส่น้ำมันมากกว่านี้สำหรับเฟรนช์ฟรายนะสวยงามเลย แล้วแตงกวาอยู่ไหนล่ะ เราต้องหั่นแล้วล่ะ วิธีนี้เร็วกว่าเยอะเลย เอ้ยอย่าเร่งสิ ย่าทำมันติดอะโอ้ขอบคุณนะ อย่าทำแบบนี้อีกนะ โอ้แล้วก็ฉันต้องใช้มะเขือเทศด้วย แน่นอนต้องหั่นด้วย ใช้มีดเล่มใหญ่ๆ แล้วก็ใช้เนื้อลมควันด้วย ตอนนี้ฉันต้องใช้เนื้อฉ่ำๆที่ใหญ่กว่านี้ โอ้เธอทำได้ดีมากเลย อร่อยจังเลย ตอนนี้เราก็แค่เททุกอย่างลงบนขนมปังปีต้า ใส่ซอสมะเขือเทศนิดหน่อย มายองเนสด้วย มันต้องอร่อยสุดๆเลย ฉันมีโรลสุดอร่อยแล้วตอนนี้ และแน่นอนต้องเอาไปทอดด้วยนะ โอ้แต่เพื่อทำมันเร็วขึ้น ฉันต้องใช้ที่เผาช่วยละ เธอกำลังทำอะไรนะเธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ ฉันจะทำจานที่อร่อยที่สุดเลย นี่แหละเรียบร้อย ดูและเรียนรู้จากมือโปรนะ ฉันจะใช้ปลาแซลมอน แล้วก็หั่นมัน มันเป็นโรลระดับมิชลินสตาร์เลยล่ะ จากเชฟที่ดีที่สุด ฉันจะทอดมันด้วยน้ำมันมะกอก มันต้องอร่อยสุดๆเลย เพิ่มเครื่องเทศลงไปด้วย กลิ่นดีมากเลย ตอนนี้ก็ไปพักไว้สักครู่ แล้วก็ใช้เลมอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะ โอ๊ยน้ำเลมอนกำลังเข้าตา โอ๊ยขอบคุณนะ งั้นฉันจะต่อแล้วนะ จะใช้ครีมเปรี้ยว ผักใบเขียวและก็ใช้ซอสมายองเนสที่ไม่ธรรมดา แต่ฉันจะทำเป็นซอสสูตรพิเศษออกมา ตอนนี้ก็ใช้แป้งลาวาช และฉันจัดผักอย่างระมัดระวังและสวยงาม ซอสของฉันและก็ปลาด้วย และทำทุกอย่างอย่างประณีต นี่มันไม่ใช่วิธีทำอาหารแบบธรรมดานะ ไม่ใช่โรลแบบทั่วไปด้วย ที่เหลือแค่อุ่นและรอสักครู่ เหมือนว่าจะได้แล้วล่ะ
Okay.
งั้นฉันจะหั่นมัน แล้วก็เรียบร้อยทั้งน่ากินและสวยงามพร้อมเสิร์ฟ เอานี่ไง ดูสิว่าฉันมีอะไร มันเป็นของเธอทั้งหมดเลย ของย่าอร่อยที่สุด จานของฉันดีที่สุด โอ้ว้าว ฉันจะลองอันนี้ล่ะ อร่อยจังเลย กินเยอะๆนะร้านละ
Okay.
ตอนนี้ฉันจะลองจานนี้ โอ้โอ้จะโอ้นี่ไม่ใช่สำหรับฉันน่ะ เธอแค่ไม่เข้าใจมันต่างหาก บางทีอันนี้อาจจะอร่อยก็ได้ อันใหญ่จังเลย รสชาติยอดเยี่ยมจัง แป้งลาวาชก็กรอบๆแบบนี้ ใช่ นี่แหละผู้ชนะ เย้ ฉันคือผู้ชนะ แล้วครั้งนี้หลานอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินเค้กที่สวยงามและก็อร่อยด้วย โอ้ใช่ ได้เลย ง่ายมากเซลเค้กออกมาแบบนี้แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม โอ้สวยจังเลย แล้วก็ต้องเกลี่ยให้เท่ากันด้วยนะ ส่วนที่เหลือฉันจะเลียมัน และตอนนี้ก็อันนี้ด้วย โอ้เค้กของฉันกระเด็นออกไป มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เราต้องทำมาทุกอย่างแล้วล่ะ เอาล่ะ ฉันทำต่อละกัน งั้นฉันจะเพิ่มครีมลงไปด้วย จะได้ไม่มองเห็นว่ามันแตกอะแต่ฉันจะไม่ใช้มีดดีกว่า แต่ว่าฉันใช้มือตัวเองจะดีกว่านะ อย่างนี้แหละดีขึ้นเยอะเลย ทั้งเร็วและอร่อย ใส่ลงไปด้วยลูกกวาดเยอะๆ อร่อยจังเลย
Okay.
เออเช็ดหน้าของเธอด้วยสิ ย่าไม่ยอมรับเค้กสำเร็จรูปหรอกนะ เพราะย่ารู้วิธีทำมันด้วยตัวเอง ไข่แป้งและตอนนี้แป้งก็สมบูรณ์แบบแล้ว พร้อมเลย นี่แหละที่ต้องการ ตรงนั้นก็เทลงไปในแม่พิมพ์ แต่ยังไม่มีแอปเปิลนะ เอาล่ะ ย่าจัดการได้อยู่แล้ว มันดูกันเลย เฮ้ยเป็นไงล่ะ ตอนนี้เราก็เทแป้งโดเพิ่มลงไปด้วยล่ะ โอ้เยี่ยมเลย
Okay.
มันดูดีมากเลย ตอนนี้ย่าจะเอาไปอบในเตา ฉันจะแสดงการทำของมือโปรให้ดู ฉันใช้ครีมที่ทำด้วยกระบวนการพิเศษมาวางบนหน้าเค้ก น่าอร่อยสุดๆเลย เค้กของฉันเนี่ยต้องเกลี่ยครีมให้ทั่ว จากนั้นก็ทำออกมาให้สวยงาม ตอนนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการทำรู ดีขึ้นเยอะเลย เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะทำต่อแล้วนะ เธอต้องเคลือบเค้กด้วยครีมแสนอร่อย และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฉันทำซอสช็อกโกแลตที่ทำจากช็อกโกแลตแท่ง นี่แหละทำให้เค้กทั้งน่าอร่อยและก็น่ากิน
Okay.
แล้วก็ต้องเทให้ทั่วเค้กด้วยนะ ว้าว นี่ไงล่ะ เรียนเอาไว้ มันคือผลงานชิ้นเอกเลย ตอนนี้ฉันตกแต่งมันด้วยเบอร์รี่ และเป็นเค้กที่สวยงาม ก็แน่นอนเพราะฉันเป็นเชฟตัวจริงนี่ โอ้ย่ามัวแต่มอง ของย่าก็เสร็จแล้ว พายของย่าพร้อมแล้วล่ะ ดูสิ ของฉันดีที่สุด ลองของฉันก่อน โฮมเมดพายของย่าสำหรับหลานละทำตามสูตรที่ดีที่สุดเลย แล้วฉันจะเริ่มจากอันไหนดีนะ ฉันจะเริ่มจากอันนี้ละกันก็ไม่เลวนะแต่ นี่มันอะไรนะเอ้ย นี่ผมนี่แย่ที่สุดเลย Oops. โทษที เอาล่ะ ตอนนี้มาลองพายอันนี้กัน อร่อยจังเลย คุณย่าทำอร่อยมากเลย ย่าดีใจนั้นที่หลานชอบอะเอาล่ะ ตอนนี้ก็ตาของก้อนนี้ มันดูน่ากินสุดๆไปเลย เธอพูดว่าอะไรล่ะ ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว อันนี้คือผู้ชนะ ใช่ เพราะฉันคือเชฟที่เก่งที่สุดก็ชัดอยู่แล้วล่ะ